ครับ มื้อนี้มีหัวข้อธรรมะนะครับ อยากจะมาขอความรู้กับพระอาจารย์แม่นะครับ ในหัวข้อที่ว่าควรเฮ็ดจั่งใดนะครับ กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ในการดำเนินชีวิตนะครับ นิมนต์บรรยายตามนิยามของพระอาจารย์แม่นะครับ นิมนต์ครับผม
ดีเนาะ ก็ต้องหยุดอยู่ให้ได้กันนั่นแหละ เพราะจริงๆ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องเดินหน้าต่อไป ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นก็การที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างเรียกว่าวิริยะอุตสาหะอดทนอดกลั้นก็อยู่ในหลักธรรมของพระเจ้า ไม่มีอะไรหรอกที่จะเรียกว่าราบเรียบเสมอไป ทุกอย่างก็ต้องมีคลื่นนะ ชีวิตก็ต้องมีคลื่นเหมือนกัน ทุกอย่างอยู่ที่ว่าเราสู้หรือเปล่า ไหวไหม ไม่ไหวก็พยายาม เรียกว่าเดินไม่ได้ก็คลานต่อไป คลานไม่ได้ก็พยายามนิ่งๆ ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกระดึบกระดับต่อไปเนาะ เอาไปอย่างนั้น แล้วปัจจุบันเนี้ยก็เอามาเป็นสนุกสนานไปก่อน รายการที่เห็นไหมที่เขาเล่นกันอยู่หน้าเพจเนี่ย สนุกสนานไป ก็ถือว่าเป็นอาชีพได้ถ้าหากว่าทุกคนทำได้ก็เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งใช่ไม่ใช่
ครับผม
เป็นอาชีพเสริมที่อาจจะเรียกว่าพออยู่ได้หรือจะไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับเรานั่นแหละ ว่าเรามีความเพียรไหม ไม่มีใครหรอกไม่เพียรแล้วทำได้อะ มันต้องเพียรครับ มันต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะโลกแห่งการสมมุติโลกใบนี้ พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าโลกแห่งการสมมุติต้องสมมุติให้ตัวเองเป็นอะไรก็สมมุติอันนั้นให้ดีที่สุด แล้วก็ลงหน้าที่ของตัวเองว่าหน้าที่อะไร หน้าที่คุณกำลังแสดงอะไร คุณก็แสดงสิ่งนั้นแหละ ให้เรียกว่าเข้าเป้าเข้าหูเข้าตานั่นเอง ใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นการที่ไม่ได้ยาก เห็นไหมอะ ทุกคนมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งก็สามารถที่จะเป็นนักข่าวเองได้ เป็นอะไรได้ เป็นทุกอย่างเลย เห็นไหมว่าทุกคนเดี๋ยวนี้เขาเสิร์ฟถึงที่กันหมดเลย อันนี้เป็นเรียกว่าวิวัฒนาการที่เป็นเหมือนอาหารเสริมให้กับทุกคนได้อย่างดีทีเดียว
ครับผม
ในยุคอย่างนี้อยู่ในบ้านก็ทำได้ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นเรียกว่าเหมือนกับธรรมะจัดสรรหรือจักรวาลหรือคุณภาพของการวิทยาศาสตร์ที่เขาเทคโนโลยีเนาะใหม่ๆ มาให้เราพัฒนาตัวเราเอง แล้วก็มาพัฒนาในสิ่งที่เราควรที่จะเสิร์ฟเขาถึงที่ได้เหมือนกัน เพราะว่าต่างคนก็ต่างอาจจะออกจากบ้านไม่ได้
ครับผม
ก็สามารถที่จะทำคุณประโยชน์ได้เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันครับ แบ่งปันความสุขก็คือเราไม่สร้างความเครียดให้ใคร เราไม่สร้างความทุกข์เพิ่มนั่นเองใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
การที่เป็นผู้ให้ ให้ความสุขก็ยังดี แม้ว่าความสุขนั้นเราจะร้องไห้ แต่เราก็สามารถเสิร์ฟด้วยคุณภาพด้วยความที่เอาดีต่อดีกันเนาะ งั้นก็ฝากไว้ให้กับทุกคนได้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าอยู่อย่างไรให้เป็นสุขก็คืออยู่กับปัจจุบันที่เราต้อง พลิกสถานการณ์นั้นให้เป็นเรียกว่าสิ่งที่ดีต่อตัวเราเอง ดีต่อใจก่อน ดีต่อตัวเอง แล้วก็ส่งต่อกับผู้อื่นให้ทุกคนได้มีความสุขด้วย ไม่มากก็น้อย นี่ก็เป็นผู้ให้แล้วครับ ไม่ได้ว่าจะต้องอบอุ้มกันจนเกินไปบางทีนะ แต่ถ้าใครที่มีมากกว่าก็อบอุ้มกันได้ มันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าแบ่งปันอย่างที่นี้ที่บอกได้เลยว่าอบอุ่น แล้วก็ได้ใจมากที่สุด ก็อนุโมทนาด้วยกับคนที่ทำได้ แล้วก็จงมุ่งมั่นต่อไป แล้วก็ทำให้ดีที่สุดที่เท่าที่ทำได้ เชื่อว่าทุกคนจะต้องรอด แล้วก็รอดไปพร้อมๆ กันนะครับ สาธุด้วย
สาธุ